คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีพฤษภหากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
มาดูในเรื่องของ การเงินกันบ้างนะครับการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรนะเราในเรื่องของการที่จะเสริมเสน่ห์ครับดึงดูดในเรื่องของการเงินของตัวคุณนะต้องต้องทำแบบไหนนะครับในเรื่องของการเสริมเสน่ห์การเงินไพ่ขึ้นถึงความอิสรภาพนะไม่ต้องคิดเยอะคิดบวกๆเข้าไว้นะคิดในเรื่องของการ อ่าทำยังไงให้ได้เงินนะครับแล้วก็คิดในเรื่องของการที่ ไม่ไปคิดลบนะเออไม่ไปคิดลบแล้วว่าเอ้ยเงินมันไปหมดเงินมันคิดมากจะทำยังไงดีทำให้มันเครียดจนเกินไปมาปล่อยอิสระทางจิตใจตัวเองซะบ้างนะครับในเรื่องของการที่มันได้รับพลังงานที่ดีเนี่ยจากตัวคุณเองเนี่ยมันทำให้มันดึงดูดการเงินเข้ามานะมันดึงดูดในเรื่องของทรัพย์เข้ามามันดึงดูดพลังงานที่ดีทำให้เกิดความปังมากขึ้นได้ด้วยนะครับอย่างน้อยๆจิตใจดีเนี่ยคุณก็มีปัญญาที่จะคิดออกทำอะไรเป็นนะครับคิดออกที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรปัญหาการเงินแบบนี้คุณจัดการแบบนั้นได้นะเป็นเรื่องของการที่มันสร้างสติปัญญาให้ตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ดูซิว่าในเรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของ การจัดการบริหารนะครับในเรื่องของการเงินให้มันเรียบร้อยเรื่องต่างๆอยู่ที่สติปัญญาของตัวคุณในปัจจุบันนะครับเรื่องของเงินเนี่ยไพ่ขึ้น <laughs> ไม่ใช่ว่าเราไปขอทานนะคือไพ่ขึ้นพลังงานของการที่มันหาทางออกนะครับในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือมีโอกาสเกิดขึ้นจากอดีตแล้วแหละและปัจจุบันคุณทำให้ดียิ่งขึ้นปัญหาเหล่านั้นมันก็จะหมดไปนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการค่อยๆประคับประคองนะแหม อันนึงก็ขอทานอันนึงก็นักบวชนะจะเอายังไงดี ในเรื่องของการที่ เป็นเรื่องของการประคับประคองนะครับแล้วก็อย่าพยายามที่จะเหมือนแบบเวลาเงินมาแล้วเอาใช้หมดเลยนะเวลาเงินมาแล้วไม่เก็บเลยไม่เหลือเลยนะมันทำให้มันรู้สึกแย่นะครับรู้สึกไม่ดีในเรื่องของการจับจับจ่ายใช้สอยต่างๆมันไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยคล่องตัวมาจากการกระทำของตัวคุณบางสิ่งบางอย่างที่ต้องมีการประคับประคองให้ดีมีการดูแลมีการจัดสรรนะครับมีการวางแผนในเรื่องของการเงินจะได้ไม่ให้มันเกิดปัญหาที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูซิว่าช่องทางการเงินเป็นอย่างไรดูซิช่องทางแรกไปขึ้นในเรื่องของการรอคอยมันมีโอกาสการเงินนะครับที่มันจะเคยมีเข้ามาในอดีตและมันเป็นการรอคอยที่จะบังเกิดทรัพย์ในปัจจุบันนั่นมันเป็นเรื่องของงานเสริมงานพิเศษที่คุณทำเอาไว้อยู่แล้วนะครับเป็นการลงทุนและลงการลงทุนเนี้ยมันได้ในปัจจุบันก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะครับอย่างซองต่อมาไปขึ้นในเรื่องของต่างประเทศมีโอกาสเรื่องของธุรกิจการส่งออกนะครับธุรกิจการต่างประเทศต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันของตัวคุณหากมีช่องทางมาก็อย่าปล่อยเอาไว้นะครับเป็นในเรื่องของการที่ได้รับการติดต่อสื่อสารนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับต่างประเทศทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเริ่มมีโอกาสแต่ก็ต้องประคับประคองให้ดีนะครับต้องมีเรื่องของการจัดการบริหารให้มันเรียบร้อยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเงินโอกาสต่างๆมันจะหลุดลอยหายไปได้ด้วยเช่นกันนะต้องคิดแล้วต้องทำเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายไปนะครับ ไพ่แนะนำอย่างไรบ้างนะไพ่ขึ้นอย่างแรก The Magician นะครับในเรื่องของโอกาสที่มันเริ่มมีเข้ามาในเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยความรู้ความสามารถแลกมาด้วยกับแรงกายแรงใจที่ต้องเต็มที่นะครับอย่างซองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ เก้าไม้นะครับไพ่ขึ้นเสียมตายนะเออมันเหนื่อยนะมันหนักแต่ว่าเหนื่อยมันหนักเนี่ยมันคุ้มค่านะเราก็ต้องท่องเอาไว้มันคุ้มค่าแล้วก็ในเรื่องของการจัดสรรการที่อดเปรี้ยวไปกินหวานบ้างบางทีมันเราไม่ได้ซื้อนู่นซื้อนี่ตามใจในตอนนี้สักเท่าไหร่เนี่ยแต่มันเป็นการลงทุนที่ดีที่เราจะให้เงินมันพอกพูนมากขึ้นไปสู่อนาคตมากกว่านะครับไพ่ขยายได้เพิ่มเติมไหมดูซิในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเนี่ยระวังเรื่องรายจ่ายส่วนตัวนะครับการที่จะซื้ออะไรตามใจตัวเองจนเกินไปมันเกิดผลเสียนะครับมันเกิดผลลัพธ์ไปในเรื่องของรายจ่ายที่มันจะมีโอกาสตามมานะมันเป็นเรื่องของการที่คุณอาจจะไปรูดบัตรนะจะเยอะในห้องช่วงนี้ช้อปปิ้งซะมากมันทำให้สิ้นเดือนปลายปีเนี่ยมันค่อนข้างหนักอันนี้ระวังให้ดีไม่งั้นเนี่ยหากคุณไม่จัดสรรในปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่จะเกิดในเรื่องของเงินมีรอยรั่วค่อนข้างมากเป็นช่วงๆในแต่ละเดือนในแต่ละปีที่มันจะมาเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับ มาดูซิว่า โชคลาภเป็นอย่างไรนะครับโชคลาภไปขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกนะครับพลังงานที่เราต้องมีการปรับใจนะครับปรับความรู้สึกไม่งั้นโชคลาภมันจะหายเหมือนกันเพราะมาตามความรู้สึกของตัวคุณเองนะครับในช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องความคิดนะแล้วไพ่ขึ้นเป็นนารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ยพลังงานที่มันเป็น ในเรื่องของความคิดนะครับเป็นในเรื่องของจิตใจล้วนๆเลยนะถามว่ามีโชคลาภไหมมันมีแต่ว่าไอ้ความคิดที่มันเยอะจนเกินไปเนี่ยมันทำให้มันบดบังเหมือนเป็นโลกแห่งมายาที่มันหลอกจิตหลอกใจตัวเรานะบางทีฝันเห็นเลขฝันนู่นฝันนี่ฝันนั่นแล้วเอาไปเล่นหวยอะไรเงี้ยแล้วมันมีโอกาสที่ ไม่ถูกเออต้องระวังให้ดีเหมือนกันนั้นมันขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละบุคคลนั้นต้องเสริมด้วยการทำบุญเยอะๆนะครับให้ทานมากๆแล้วก็เสริมสมาธิสวดมนต์ด้วยเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตดียิ่งขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ถ้าจะให้ดีก็อย่าเพิ่งไปเรื่องของหวยตัวเลขในห้วงช่วงนี้จะดีที่สุดนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิ ในเรื่องของการเงินดูซิ ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของตั้งศาล <laughs> เรื่องของเจ้าที่นั่นแหละนะครับในเรื่องของการที่จะเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองนะการทำบุญกับเจ้าที่เนี่ยก็จะช่วยหนุนนำในเรื่องของทรัพย์ที่จะบังเกิดขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระกสิทธิคารโพธิสัตว์ไปไหว้ท่านก็ได้นะที่จะ ปกปักรักษาแล้วก็ทำให้คุณเกิดสติปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาเกิดการกระทำนะครับเกิดในเรื่องของความปังมากขึ้นนะครับความศรัทธามักจะมาในสิ่งที่คุณนะไปขอพรนะครับอ่ะดูซิไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็บริจาคเลือดนะครับในช่วงนี้ก็หนุนนำนะคือการเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยมันเป็นการเปิดช่องทางนะเปิดช่องทางการเงินเปิดช่องทางทรัพย์ที่ มีโอกาสจะมาแต่ว่ามีอะไรบางอย่างที่มันขัดอยู่นั้นเราต้องเปิดแสงสว่างนะครับให้พลังงานดึงดูดทรัพย์เข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการบริจาคเลือดก็หนุนนำนะให้คุณ มีพลังงานกำจัดอุปสรรคปัญหานะมันเป็นการช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับเวลาคนที่กำลังจะเสียชีวิตเหมือนต้องการเลือดเนี่ยคุณได้มีการบริจาคเลือดไปเหมือนคุณได้ช่วยชีช่วยชีวิตคนนะมันก็ที่ตรงนี้มันเป็นบุญที่หนุนนำให้คุณเนี่ยขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ดีด้วยเช่นกันนะครับอย่างแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ